เปิดภาพเปิดกล้องมาค่ะพี่น้อง มีแต่เสียงเพลงครืดๆอยู่ อันนี้กับบรรยากาศบุญบั้งไฟอยู่บ้านบึงบะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เล่นอยู่ในแม่น้ำเนาะ แม่น้ำบึง น้ำบึงบะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เสียงเพราะเสียงเพลงผสมผสานกันอยู่เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ บ่ว่าอยู่ทางในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ น้องเปลวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่เสียงเพลงเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สิได้อยู่บ่เนาะพ่อ
แบบอยู่ริม แบบนั่งกันแบบนั่งกันชิวๆเลยเนาะ สบาย โอ้ ทางในพุ้นพี่น้อง เขาเจ้าจุดบั้งไฟ มีบั้งไฟแสน
จุดแล้วบ่เนาะ ยังทันได้จุดบ่เนาะ กำลังเริ่มบ่ ไปซะ
มาเข้าไปเลาะในงาน
อะไรอ่ะ โอ้ ตกใจหมดเลย
ไฟแสงสีกระสือ
ไฟแสงสีกระสือ มีฝุ่นมีอีกเลย มาค่ะพี่น้องเอ้ย บุญบั้งไฟ มีแต่รถไฟพี่น้องเอ้ย รถใหญ่หลายขนาดเลย แต่เก่าบุญบั้งไฟเฮาเห็นแต่คนเนาะ อันนี้มีแต่รถ
หลายอยู่
แม่น คนก็หลาย รถก็หลาย แต่ว่ารถนี่หลาย ไป โอ้ บั้งไฟแสน ท่านได้จูดน่ะ แม่นบ่ ได้บั้งไฟแสน แม่ ควันแฮงอยู่หน่อยเนาะ เนาะ เห็นยังเลย แกวางบั้งไฟกันบ่ สามบั้งขึ้นพร้อมกันได้จ้ะ คักอยู่
ไฟมาแต่ละค่ายเนาะ
ฮะ
ไฟมาแต่ละค่ายเนาะ หลาย หลายบ้านหลายเมือง ค่าย
แต่ว่าจูดควันเนาะ ควันแฮงนี่ รอเบิ่งเพิ่นจูดบั้งไฟก่อน ไปพี่น้องเอ้ย บั้งไฟแต่บั้งใหญ่ๆ เลย หลายบ่ บั้งไฟแสน บั้งไฟล้าน ไป ไปต่อ พาสาวน้อยมาเบิ่งบั้งไฟใหม่เนาะ พอดีทางพ่อเพิ่นจะขึ้น ใส่บั้งไฟล้าน บั้งไฟล้านเด้อบ่ โอ้ มีบั้งไฟแสน มีบั้งไฟล้านพร้อมบ่ โอ้ ใหญ่แท้เนาะ บ่ทันได้ขึ้นอยู่ได้นี่ โอ้โห บั้งนี่ขึ้นจักสิส่ำใดเด้เนาะ
ไฟแสน
ไฟล้านเด้อพ่อ
บ่แม่น
แม่นบ่ ไฟล้านใหญ่กว่านี้บ่
ล้านใหญ่กว่านี้ ส่ำบักพร้าวนี่
โอ้
ไฟแสน
คนหลายค่ะ รถก็หลาย
มาบุญบ่ มาบุญหลายเนาะ
เนาะ 4 โมงยังจูดบ่เบิดอยู่เนาะ จะ 5 โมงแล้วได้นี่ แม่น บั้งไฟยังหลายนี่ อุ้ย ดูดิ <laughs> ไป ตัดอ่อน ฝนก็ตกไปพี่น้องเอ้ย มาบั้งไฟมาถาม มาพร้อมกับสายฝนด้วย บั้งไฟ สมมาบ้านบึงบะไปพี่น้องเอ้ย บั้งไฟกะมาพร้อมสายฝน
เสียเงินอีกแล้ว
บ่สิมาชนฝนแน่ติ
ไงชุดนี้บั้งไฟหยังเจ้า ไฟแสน ไฟแสน ขึ้นแล้วบ่ จูดแล้วบ่ อ๋อ แต่ว่ามีหลายบั้งอยู่ โอ้ มีบั้งไฟหลายแสนอยู่เนาะ อันนี้ก็แม่นบ่
บั้งไฟแสน
หลายบั้ง ไฟแสน
งานนี่มีบั้งไฟแสนหลายกว่าพี่น้องประมาณ10 ปลายบั้งเนาะโอ้โห ถามข้าเจ้าอยู่ในงานพี่น้องหาจุดไปได้สองบั้งว่าซั่น อ้าวหลายขนาดเลย ไว้ดี ลูกสาวว่าอยากเบิ่งบั้งไฟแสน แต่ว่ายันคำเพื่อได้เพิ่นจะจุด เลยต้องพากันไปเลาะงานก่อนเลยพี่น้องเลย
เลาะงานแล้วสิมาเบิ่ง
เลาะงานแล้วก็เมื่อยแล้วก็เมื่อแหละ แล้วขึ้นสูงแล้ว มาเบิ่งทางค้าทางขายบัดนี้พี่น้องเลย อู้เนาะ ไปย่างหิมๆย่างหิมๆ ถือเราได้เห็นเนาะ ปิ้งทางนี้ปิ้งย่าง โอ้ปิ้งไก่อะ เป็นโตเป็นมัดเลยโอ้
เดือดเดือดนี่
ເຂົ້າຮີບມືແຫຼະ. ພາກັນອອກມາແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ໂຕ ແຂກຄົນຫຼາຍເນາະ ລົດກໍຫຼາຍ ຄົນກໍຫຼາຍ ງານໃຫຍ່ຄັກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບຸນບັ້ງໄຟບ້ານບຶງບະ. ມາເຫັນແມ່ນ້ຳກໍຄືນ້ຳທະເລແທ້ ເບືອນໄປເບືອນມາຢູ່. ທະເລແທ້ເນາະ ທະເລຂຶ້ນໜ້ອຍ ທະເລຂຶ້ນໜ້ອຍ. <laughs> ມັນລົມພັດມາເນາະພີ່ນ້ອງ ລົມພັດລົມຕີ. ສ່ວນມາກຢູ່ພີ້ເພິ່ນກໍພາກັນນັ່ງກິນເປັນກຸ່ມເປັນກຸ່ມເນາະ. ໂອ້
ຫຼາຍໂພດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາຍໃຈບໍ່ໄດ້.
ມາທາງບ້ານ ບ້ານເຮົາກັບບ້ານເພິ່ນເດັ່ນບໍ່ຄືກັນເດ້.
ແບບ ໂອ້ ເນາະ ເຫັນແບບເດືອດແຮງຢູ່ດອກ.
ສຸດຈັດອີ່ຫຼໍຕິ.
ໄປ ແມ່ ແມ່
ໂດຍໂດຍ.
ປະມານອັນ
ອໍ ບ້ານເຮົາເດ້ ບ້ານເຮົາອັນໄປນຳກອງຕຸ້ມເດ້ ບ້ານເຮົານະ. ອັນນີ້ກອງຕຸ້ມບໍ່ມີເລີຍ ສຽງເພງກົບເກື່ອນເບິດເລີຍ ບໍ່ຫຍັງເລີຍ. ໂອ້ ແລ້ວ ໄດ້ແຕ່ແງນເບິ່ງບາດ <laughs> ເຫັນຢູ່ບໍ່? ໄປ ແງນຄັກຫຼາຍໄປ ບໍ່ເຫັນດອກ. <laughs> ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາພ້ອມກັບຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນ ມັນກໍເລີຍແບບເຢັນໆແດ່ມື້ນີ້ ຢູ່ໃກ້ນ້ຳຍັງເຢັນເນາະ. ບໍ່ ຖ້າມັນລະເບີດບໍ່ຢ້ານນະ.
ເຮົາກໍເປັນແທັກຊີຢູ່ແລ້ວ.
ມ່ວນບໍ່? ບໍ່ມ່ວນ. <laughs> ເປັນໄດ້ຄືວ່າບໍ່ມ່ວນ?
ກຳລັງນອນແຊບໆເນາະ ໄປປຸກລາວ ໂຢ ກໍບໍ່ມ່ວນແຫຼະ.
ຄົນກຳລັງນອນບໍ່?
ກຳລັງນອນແຊບໆ ເອົາອີກ ມ່ວນຢູ່ໂຢ.
ໂອ້ໂຫ
ຄິດວ່າ
ໄປ ກັບບ້ານ.
ໃຄຢູ່ຝົນບໍ່ຕົກເນາະ ເຈົ້າກໍຫຼິ້ນມ່ວນກັນດີ.
ມັນກໍມີປອຍແປວໄດ້ນະ ຫາບໍ່ຢ້ານນະ ເຂົາໄດ້ຫຼິ້ນໄດ້ ຕາກສາຍຝົນເລີຍນະ.
ບັ້ງໄຟແສນ ໂອ້ ມີຫຼາຍບັ້ງວັດ.
ຖືວ່າເນາະ ມີແຕ່ບັ້ງໄຟໃຫຍ່ໆທັງນັ້ນເລີຍງານນີ້.
ແມ່ນ.
ພື້ນທີ່ເພິ່ນກໍກວ້າງກວ້າງ ໝ່ອງຈອດລົດຈອດລາງ
ຈອດລົດຈອດລາງສະດວກສະບາຍເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ. ເບິ່ງຄົນນີ້ກັບລົດນີ້ນະ ຄົນນີ້ໜ້ອຍກວ່າລົດ ລົດນີ້ຫຼາຍ.
ລົດກໍລົດ ມັນກໍລົດໃຫຍ່ແຮມເນາະ.
ແມ່.
คนยังหลายคือรถคือนั่นทำไมไปลาย
จอดอยู่พี่ก็มีแล้วให้พี่น้องบ่ไปจอดอยู่พุ่น
แต่รถยังไงก็ เซ็งมาอีกแล้ว
มาตั้งแคมป์แบบกินชิวๆกันเลยพี่น้องเอ้ย
แม่ แม่
โดย
เจ้าหูว่าอีพ่อเขามาเห็นยัง
โอ้โหแล้วมาเบิ่งบั้งไฟนี่ได้บ่แม่นบ่
เขาอยากเขา
เพิ่นน่ะว่าไงน่ะเพิ่นพากันเด่นนั่งเด่น
อีดินนะ
นั่งเล่นนั่งกินกันพูนพุ่นน่ะ
อีดินค่ะ
แม่ค้าก็สิได้ขายดีช่วงงามบุญนี่แหละไม่ไหวอยู่เลย ไปนั่งบ่ได้นอนแต่บัดนี้
หลับหิวนอนนั่นดิ
บ่สินอนก็คือสิได้เงิน <laughs> ช่วงเอาเงินว่าอดเอาล่ะนับมื้อ ไปโอ้
แม่
โดย
แม่ค่ะอยู่เขาอยู่ใน
ถ้ามองเก่าพี่แหละคันสิโค้งไปทางพี่กับพอๆกัน
บ่ คือไกลติ ไกลไปไกล
พอๆกันนะมันต้องโค้ง
พอกัน
เข้าไปถึงหมอ
โอ
อ้ยู่ตลาดลักเป็ด
อันนี้ก็สิเป็นหม่องเพิ่นเฮ็ดนาแซงไว้พี่น้องเอ้ย
นะใช่นะ
แม่
แม่
นะใช่นะนะใช่นะปัง
แม่ หมองนี่คือตะยานแท้วะ
ตาย้านบ่
ตะยาน
มันสูงเลย เออพูดอ่ะ อันนั้นหญ้าบ่คือผือเนาะ
นะ
หญ้าบ่
ย่านไอดี
คิดว่าพือ ส่วนมากวัยรุ่นเขาเจ้าสิพากันมาเล่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
วิวดีเด้วิวธรรมชาติ
แม่ แม่ แม่
โดย
ไว้ดุนฮะเต้ห้ามาปีพี่ตุ้ม
บ่ เจ้าไว้วัยรุ่นจ้ะนะ เจ้ายังน้อยอยู่เจ้านะดินขี้ตมนะ
พี่ตุ้มมาเย้ว
เนาะ
ห้ามาบิน
พ่อขี้ตมบ่ได้เจ้านะพ่อแล้วก็บ่ไปอย่างเลยผมเป็นอันการงานอย่างเลย
เด็กน้อยเด็กน้อยพ่อขี้ต้ม
เออ
กะเฮาเคยดินกับบีเบลได้เลย
อันนี้ก็สิเป็นร้านอาหารให้พี่น้องเลย
แม่น
เต็มทุกตูบเลยนี่ไม่มีหมองว่างจากตูบเลยได้นี่
อ้าวแม่
กินพวกยำของทอดอาหารทะเลให้พี่น้องส่วนมากโดยโด
แม่ แม่ กะเฮาเคยดินกับอีเบลแล้วเด้
เคยนะบ่
เคยเลยกับทีมค่ะ
บางคนก็สิมาหาปลาหาหอยอยู่นี่แหละขายหอยปังหอยหยังก็ได้
อ้าวแม่บังไฟนี่คือโอมกัน
เดี๋ยวพร้อมกันได้บ่ นกคอยาวพวก สองตัวบินเที่ยงกันไปเลย ช่วงฝนตกนิดเนาะ ดำไฮ่ดำนาก็หนาวเด้นี่ เป็นไปได้บ้านเด้อพ่อพี่น้อง ถ้าไผท่านได้ <laughs> ตกกล้าก็ได้
ดินนะ
หนาวเย็นได้ เพราะว่าปีนี้ฝนดีได้ปีนี้ อันนี้ก็สิเป็นป่าเตยเด้อพ่อพี่น้อง เห็นเนาะ บ่เห็นเนาะ ป่าเตยตำสัตว์ อันนี้นู่นบ้านดงหมากยางเข้าไปนี่ โอเค เสร็จแล้วให้พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ แม่น้องเปลล์ขอลาก่อนเด้อเนี่ย ทางพ่อเพิ่นพาลูกมาเบิ่งบุญบั้งไฟ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเดินทางขึ้นเหนืออีกคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย เดินทางอีกแล้ว
แล้วพี่น้องอยู่ที่งานเดี๋ยวบ่มีครับ
งานบ่มี
พ่อเลยขึ้นเหนือค่ะ จังน้อยลูกก็คิดฮอดอีกเลย
หมอลูกเฮ็ดได้จ้ะ หมอพ่อติ แล้วพ่อ
เช้าขึ้นไปเหนือแล้วนะ
เป็นหยังคือหมอยพ่อขึ้นเหนือ
คิดฮอดพ่อหลายมื้อแหละ
คิดฮอดพ่อหลายมื้อเลย เฮ็ดได้จ้ะ พ่อบ่ไปก็บ่มีเงินแล้ว บ่มีเงินซื้อนมแล้ว
ไปซุมื้อยังแม่นติ
ขนาดไปซุมื้อยังบ่มีอยู่
กินมันกินขนมเก่ง ว่าบ่ให้กิน กินก็ยังกิน บ่เอาก็ยังกินได้ บ่อยากให้ไปก็โตก็ต้องบ่ต้องกิน
ว่ามาละหาวเลย
บ่ เอาเฮ็ดหยัง หันตังใส่เฮ็ดหยัง
แหละ ถ้าลูกสาวใหญ่พุ่นแหละพ่อเอ้ย จะได้สบาย ลูกสาวหาเงินให้ใช้เนาะ วิวปิว จักสิได้นำไผแล้ว สองสาวได้เบิดสองได้ ได้เบิ่งนี่
นอนไปเที่ยวพักผ่อนพูดไปจังหวัดบ้าน
เอ้ยเนาะ
โอ้ยแม่
แถวเมืองเฟือง แถวตาดเยือง ตาดเยือง
แหละ
นอนคิดเอาซื่อบ่พ่อ
คิดเอาอยู่ อยากไปพุ้นวังเวียงพุ้นเดี๋ยวนี้นะ
ความเป็นจริงแล้วบ่ได้ไปไสซ้ำ
ไปไส
พอสิ้นเดือนมาแล่นไปครึ่งเดือนก็เบิดแล้ว
ไปวังเวียง
ตกใส่ใจเนาะ
ใช่
แล่นซุมื้อ ได้เนาะ
จ่ายหลายจักยามใดแล้ว
เอาอันคนที่มาเฮ็ดยูทูบเนี่ยเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดแล้วก็เข้าใจแล้วบัดนี้ บ่มีเงินก็ไปต่อบ่ได้แล้วอะ
โอ้ย
ก็เลยอย่าเอาซื่อๆ แต่ละคนกะ ตอนแรกเห็นคิดว่ามันง่าย บางคนก็เข้าใจว่าไปซื่อๆ บ่ได้ใช้เงินใช้คำว่าซั่นนะ
เออ
พอมาเฮ็ดเองโลด อย่าเอาซื่อๆ ซุมื้อนี้แต่ละคนก็ได้ บ่มีเงินให้พี่น้องเอ้ย สิแล้วว่าอยู่เงินออกซุมื้อ ไล่มากออกซุมื้อ พอได้แต่กินได้อยากนี่แหละ พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องลูกเต้า พอบ่อดบ่อยาก โอเคซะเนาะ สำหรับคลิปนี้ แม่น้องเปลล์ขอลาก่อนเด้อจ้ะ คำเว้าหลายยืดยาว <laughs> สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ เนาะ